มาดูหนุ่มๆเขาทำอะไรกันคะ
เจ้ากระเป๋าแต่งหน้ามาไป
สาว
เอากระเป๋าแต่งหน้ามาให้เนี่ย ฮะ
แม่บ่ให้ร้านค่ะแม่บ่ให้ร้าน
เจ้าวิธีเอากระเป๋าเครื่องแต่งหน้ามาให้พี่อ้อยแน่ลุย
อืม
ได้แล้วรู้แล้ว ล็อกเลยล็อกผมที่ล็อกผม
เออ
ล็อกยัง
นี่มองนี่
อ๋อเสียงมันเปิดมันวะ
รอมองเดียวมองเดียวว่าบ่ได้สีใส่หลายสีใส่
เห็น
คู่เกย์
หน่อย
กะกระเสียงมันเปิดมันบ่หรอ แล้วมันกูเสียอะไรกันไหน
ก็อีก
มันขาด เอามึงวีขึ้นไปวีขึ้นไป
บ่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 ให้มันเปิดแห้ง
กันอะไรมึงสีมันเปิดบอกไหนมึงก็วีขึ้นไปที่เรา กะกะ
เดี๋ยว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 
มันก็เปิดเบิดคือเก่าขนาดนั้นบ่บ่ให้เปิดแห้งเลย
บ่แบบว่า สีใส่เลยกับเป่าขึ้นนะ
การนั้นกูตี นี่กูตีซะเลยเดี๋ยวมันอยู่เลย
เอาละวะ พอแล้วพอแล้ว
เออ วีขึ้นไป
เออนี่ละนี่ละนี่ละ
วีขึ้นไปอีก
บ่หลายบ่หลาย
เอาซ่อมเองบ่
แม่นเอาซ้ำนี่เอาซ้ำนี่
อีกเรื่องพวกนี้
อย่ารอหลายเดียวอ้ายสิขาย
ครูเก๋เขาทำผมเหมือนกัน
เออนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว แมนแมนแมน
อุ้ยรอตะล่มตะตายรออุ้ยโหด
มั่ว โลอุบาทอุบาย
รอ
เราสรุปว่าจะตายหรอก
รอสาวแจกสาวลาอุ้ยรอตะล่มตะ
รอโพดรอโพ
มัดผมกำลัง
ตาย
สุดท้ายมาจบอยู่ที่รอเสา
เลย ลุกเลย
แม่นบ่
รอแห้งเลย
แล้วเอามัดออกไปเหรอ
หารอสมเดียวบ่มีเลย
เว้ย
รอเสาเหรอ
ย่างเขาเซเว่นผู้สาวเดาฟ้าสิตับๆเนาะ
รอยังรอแหละ
เราเลย
รออยู่พิษแต่ว่านี่แหละชอบขาว
อืม
รออยู่แต่ว่าสองคนเพิ่นมากันที่ล่ะเป็นจังไงล่ะ
เห็นระบบพี่บอกเลย
อะไรคือวิบอก
มีบอกบ่เห็นไง เราเอาลงน้ำ
เราลงน้ำเห็นเราถือลงอยู่
ถือลงน้ำ เห็นเราถือลง
เห็นเราถือลงอยู่แล้ว
เอา
ใส่ผู้ชายเฮ็ดผมให้สวยอยู่บ่
กูเฮ็ดเองข้างในนั่น
บัวหูในเสีย
เอาได้ละบ่ของเฮาน่ะแล้วบอกนี้บอกป่วย นี้
เออเอา
เว้ย
แม่งกูรอแม่งกูรอตายแม่งแท้กูอ่ะ กูก็รอเถอะวะ ตอนนี้นะหกหกโมงแล้วนี่
เออ
เราไปก่อนแล้ว
ซับน้ำเรียบร้อย
ผู้ใดไป
ไอ้เจ้าเหนียวไปแล้ว
เอาบ่
อะไร นี่มาดูออยเชียงซินแต่งหน้า
มันสิได้อยู่ประมาณ ตอนนั้นมันตอนนั้นอยู่เท่าไหร่ตอนนั้น สาม สิได้ประมาณประมาณห้าสิบ
น้ำแร่ครับน้ำแร่
สามสิบเท่าไหร่วะ
คุณแม่บอกว่า
สิบสอง
ต้องฉีดน้ำแร่ก่อนแต่งหน้ามันจะทำให้หน้าเราไม่แห้ง
ไทยพ่อเปียก
นะคะหญิงลูก
เอาคือแตกสาวยังสัตว์บัดนี้ศิลปินข่อย โอ้ย มึงต้องซื้อยาทาปากมาใส่
อืม
กูละซื้อมาน่ะ
อหย่าง
ไม่ให้ปากชมพูดีดี
อ๋อ <laughs> บางครั้งนี่ปากเขาพูดบอกเลย
บออีหลีมันสิมีสองสองอย่าง
แบบลอกอะนะ
แบบเออ มันสิเฮ็ดให้ปากบ่ค้ำแบบว่าถ้าเฮาถึงเฮาสิสูบบุหรี่ก็สร้างเด้
อืม
น้องมิซีครับ
ครับ
ว่างไหมถือให้หน่อยพี่จะไปแปรงฟัน
เออไปทำอะไรไม่ทำเลย
ถึงเฮาสิสูบบุหรี่ก็สร้างแต่แต่ว่าถ้าถ้าถ้าใส่ตัวนี้ปากมันสิอมชมพูดีนะมันสิบ่แหล่นะ
อ่าดูพี่ออยเซ็กซี่แต่งหน้านี่แหละเพิ่นแต่งใส่อุปกรณ์มาถึงหาสิ่งดอกก็ก็จะปวดแขนหน่อยบอกเลย
อะไร เอาก็บอก อ๋อ
บ่มีผู้ฝากบ่เงาเงาเงาอยู่ดิ
เอ้าจะถามอ้ายที่ไหน ปักผ้า
โอ้ยบักฝากเฮียงอยู่เด้อ ห้องเพิ่นห้องเพิ่น
ใส่หูด้วยนะ อย่าบ่ใส่นะ อืม อืม อืมอืมอืม
มันมันนี่บอกเป็นเบอร์อยู่แมันว่า
เอออยู่บ่ฮู้ว่าอันนี้เบอร์ใดวะ ไอ้นั่นสิมันจะเป็นสีเนื้อเนื้อเป็นหลัก แบบ มันจะบ่เลือนจากสีผิวห้องนะ
อืม
เพราะเนี่ยบ่บ่เป็นคนแต่งหน้านะ
อย่าฟังอย่าฟังอย่าฟัง
ไม่ใช่คนแต่งหน้านะ เพราะว่ามันสิผิดธรรมชาติ ใต้ตาดำนอนหน่อย นอนดึก ใครทักอะไรมาวะ แข็ง
อยู่ทุน เฮ็ดได้จังไดวะอยู่ทุน
ไพ่รุ่นเอียง
จะเที่ยวเอ้ยจันเดียว
หืม
มาเป็นบักผากเนี่ย
ไพ่เอา
โอ้ยแถวผ่า
<laughs> บ่รับมุก
ไพ่ก็ภาคมวยแล้วปวง
เอาละครับตอนนี้เติมคิวมาแล้ว
บ่ได้เกียดหยังอยู่
ข้างหน้ากูว่ามันล็อกบ่ได้เด้เพราะบ่เข้ามันสิอันนั้นเด้นี่
เอ้ย บ่เป็น
นี่มันบ่
บ่บางนี่เนาะบ่อันอันนี้บ่ได้ล็อก
บ่แม่น นี่มองมองสเลิปมาจังซี่นี่
เออ
มันสิบ่
สโลปสโลปสโลป
ให้มันให้มันตรงกันในที่โล
สร้างมันบ่สร้างมันเป๊ะปานนั้น
มันบ่ตรง
บ่กูบ่ได้ล็อกบ่ได้ตั้งใจล็อกให้มันให้มันแข็งคือให้มันผิวให้มันผิวๆไว้ซื่อๆ
ให้มันตรงกันนี่แหม ถ้าแยกสี่สิบสี่องศา สี่สิบห้าองศานี่แหม มุมแหลมนี่แหม
ฮะ เออถ้าแม่เหรอ
อันไม้บรรทัดสามเหลี่ยมเขาเอิ้นอิหยัง
ฮะ
ไม้บรรทัดสามเหลี่ยมเขาเอิ้นอิหยัง
เอออืม
พวกเป็นสิวหรือรูเลอร์หรืออิหยัง
เออเออ
อะไรวะ
รูเลอร์บ่
ประมาณนั้นล่ะ ลืมเบิดแล้วคืนเบิดแล้ว
กูขึ้นคู่ไปตั้งแต่มันกูออกจากโรงเรียนออกจากมือแรกปั๊บกูมีหนังสือขึ้นคู่เลย
มันบอกองศาดิตัวนั้น
เออ
รูเลอร์บ่รูเลอร์
มันต้องเติมปากอ่ะมันยังสิดูสดใส
มันก็หายว่ากันเอาเติมที่หลัง
ปากมันบ่สดใสว่ะ มันแหล่โพด
เฮ็ดเฮ็ดอะไรที่จะพูดไต แดงบ่เนี่ย
น้อยๆก่อนน้อยๆก่อน
อืม โอ้ยแบบแบบมันบอกเลยนะ
ถ้าขอบมันที่โหล
อ่าอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อันตรายเลยถึงร่างกายนี่มันแดงเร็วเร็วเร็วแบบบึ๊บ
มันต้องเอาเป็นสีไข่อะสีอันนี้นะ
อืม ก็บ่ของให้หลายนี่มันก็มันก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเขาบอก ไปแหนแดงเออเขาดักก็ก็กักกัน แค่แหนลกแป้งเถอะ เขาแป้งทับปากไว้ อืม นี่คืออะไรเอาสีน้ำตาล
ก็แอดเฟซมาเซฟอยู่
ใคร
เนี่ยจะเซฟ
เอเอ
โอ้ยเสือตัวนี้คือสิผ่านบ่บ่ผ่าน
ไม่ได้
แอดเฟซมาเช็คแอดเฟซมาเช็ค
อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล
นี่คือบ่ใส่หูดตัวนี้นี่ ขาหลบเป็นแน่นอนเลย
สีสีน้ำตาลอะไร
เฮ็ดได้
มันแขนยาวกูหุ่นหวย
โอ้ ก็ต้องหูดแขนยาวมันยังคือ
มัน แต่มันมันแขนยาวหรอกูจะมาเอานั่นน่ะ
บ่เห็นบ่เอมหาหิงแล้วอ้วนๆแล้วก็ใส่หูดคือกันเลย
มัน ถ้ามันบ่แขนยาวกูก็สิเอาอยู่มันแขนยาวไงกูเลยบ่เอา
มึงส่งเดียวกันกับไอ้
ตัวใด
เอมหาหิงเนี่ย
ส่งใดเนี่ย
ก็ส่งอวบๆแล้วก็ใส่แขนยาวเห็นบ่เสื้อ
ส่งหัว
เสื้อฮูดเด้อ
ส่งหัว ไปกันไหนไปเตะปากพังกู
แล้วก็ใส่กางเกง
ส่ง มึงส่งเดียวกันส่งในส่งอวบๆเธอมากเลย
เอาอีหลีตัวล่ะไอ้เอแล้วก็อวบๆจังซี่
ใส่กางเกงยีนขาสั้นครับ
เออ
โอเค
ลบความอ้วนตัวเองออกก่อน
เนียนแล้วเนียนแล้ว
เราต้องลบความอ้วนตัวเองออกก่อน ที่ไหนละบัด
ติดตามมาจากโอมี่
ฮะ
ว่าจะเรื่องนอกเรื่องนอกติดตามมาจากโอมี่ครับ
โอมิ ที่ตามไปมาจากโอมิ ว่าอย่างเฮ็ดยังไง
ให้กันคุยโทรศัพท์
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเมาหลัง อืมสีดำ ข้างล่าง
อันไหน พ่อผมไม่ได้ในรถตู้ แต่ว่าใดใด
สีน้ำตาล น้ำตาลไม่มีเงาใช่ไหม อืมได้อยู่ได้อยู่ใส่อันนี้ใส่ได้นิดนึงอ่ะ เพราะว่าแป้งมันหลายแห้ง มันเฮ็ดให้ คิ้วเขามันหาย เพราะมันดูลงพื้นไป
โอ้ยเห็นแต่งนี่อยากแต่งน้ำเหมือนกันแล้วเว้ย มาแต่งน้ำเนี่ยเว้ย มาตบเนี่ยเอาแป้งตัวใดตบ
แป้งใส่แป้งอันนี้ก็ได้นี่
โอ้ว่าหลินมุงอะเอาฟ้ามือนี่แล้วตบ
นี่ดิ แต่แต่แต่มันต้องใส่อันนี้ปัดเอามันมันมันจัง
มึงก็บ่เล่นมุกด้วยหั่น
เนี่ย
เอาฟ้ามือแล้วตบ
มีแป้งตบบ่ได้แล้วมีฝ่ามือกูสิตบมึงนี่ว่าซั่นโอ้ยมุกบ่ได้แฮง
ขอโทษโอกาสหน้ากูสิตบใหม่
โอ้ยคุณแม่
หญิง
โอ้ย
หญิงหญิงไปไหนหญิง
เขาสิไปแลนใหม่บัดละเว้เด้
สุ่มได้นี่หญิง เธอสุ่มบ่
รับรอง ไม่บ่ขาด
บอกเป็นเป็นขึ้นมาไงหมาหม่วงเนาะ
ล้อเล่น
ล้อเล่นตัวแต่มันยังล้อเล่นเลย
ล้อเล่น
อย่างเราเรียน
ล้อเล่นกับกระเทยด้วยกันหมู่เพิ่น
ไป
หมู่เพิ่นเป็นคนภาคกลางนะไอ้หมาม่วง
ไหนวะ คลิปเท่าไหร่
คลิปมันดังใน TikTok เลย
ในใน TikTok
หึ
คลิปดังใน TikTok
มันแบบจุ่มกระเทยนะ
ล้อเล่น เขาซื้อล้อเล่นบ่
ล้อเล่นนั่นคนอวบๆอ้วนๆแน่มีหนวดหลายๆซื้อล้อเล่น
เออแต่ว่าซื้อซื้อล้อเล่น
อีหยังเวลาก่อนโอ้ยมึงลิ้นเรา
อันนี้หมาม่วงผมเป็นหมาหมาเดียว
เอาเอา สีมาใส่คือจะกูลบเอาออกไปเบิดแล้ววะ
ได้ไงกัน
อ่า เขาก็ได้ กวาดออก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 
แต่งคือกัน
ออกไปแต่งไหมไปแต่งไหม อันนี้บ่
จัดจัด
โอ้ยแย่มกระจกนี่บ่
อืม
พอแล้ว
ว่าแต่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จัดจัดเต็มนี้
แล้วแล้ว บ่ถ้าได้ตบแป้งหน้ามันก็บ่
อะไร
แล้วแล้ว
เหลื่อมนี่
แมน
มันบ่เหลื่อมนี่
ตัวนี้ต้องเปิดนิดนึง
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
มีความสวยงาม
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่
แต่งหน้าแข่งกับพี่ออยแสงสินค่ะ
เข้ามาจบซอม แล้วก็มา
อันนี้เพื่อนสาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพื่อน
ยิง
หญิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เจ้าของซ่องนะเนี่ยเจ้าของช่อง
เจ้าของสอง
ค่ะสำหรับ
ซ่องหยังไง มึงว่าดีๆเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ๆของพี่ออยแสงสินที่กำลังจะออกมาทางค่ายของ Johnny Music ด้วยก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ขอฝากพวกเราอยู่ในซอกหลืบด่าของท่านด้วย
กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอีนัน Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ
ให้เขากล่องน้ำเนื้อ อืม
<laughs> สวัสดีครับ